อันนี้เป็นของของที่มากับรอกนะครับ เป็นของเดิม เราใส่แขนแต่งเข้าไปแล้วนี่ สวัสดีครับผม JustShak studio นะครับ ผู้ผลิตกบยางไททันนะครับ นี่ครับผม อ่ะวันนี้ก็อยู่ในห้องทำงานนะครับกำลังทำแพ็กเกจนะครับเหยื่อปลอมนะครับกบยางไททันครับผมตัวนี้กำลังเข้าแพ็กเกจแล้วก็เตรียมจัดส่งลูกค้าเนาะตอนนี้มีห้าสีครับผมมีให้เลือกห้าสี สั่งจองสั่งซื้อได้แล้วครับเหยื่อตีปลาช่อนเนาะงาน handmade ครับผมผมทำเองหมดเลย ตอนนี้ก็กำลังเข้าแพ็กเกจครับผมเร่งผลิตนะครับผมเพื่อให้ทันลูกค้าครับผมตามยอดที่สั่งเนาะวันนี้นะครับผมผมได้ไปสั่งรอกมาตัวหนึ่งเพิ่งมาถึงเลยชิมาโน่นะครับ Curado DC ครับผมหนึ่งห้าหนึ่ง เอช จี ครับผมอ่า มาดูกันว่ารอกตัวนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนาะผมจะมารีวิวนะครับผมพร้อมกับใส่แขนแต่งนะครับน็อตแต่งตัวนี้เลยครับโกเม็กซัสครับผมตัวนี้ ถือว่าสวยทีเดียวครับผมไทเทเนียมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวพร้อมกันเลยเนาะโอเคครับผมอันดับแรกนะครับเมื่อเราได้ตัวรอกมาแล้วครับก็มาดูคุณสมบัติรอกกันก่อนเนาะ Shimano Curado DC นะครับตัวนี้รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับผมเบรกให้มา ห้า กิโลน้ำหนักรอกก็ สองร้อยยี่สิบ กรัมลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับอัตราการเก็บสายการกอหนึ่งรอบนะครับผมก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เซนนะครับผมเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลย เปิดกล่องมาครับผมก็จะเจอกับตัวรอกของเราเลย อ่า Shimano Curado DC อ่า สีสวยงามเลยทีเดียวครับผม ภายในกล่องนะครับจะมีใบรับประกันนะครับผมแล้วก็น้ำยานะครับผมสำหรับหยอดลูกปืนคู่มือการใช้งานครับผมเราคงไม่ได้ใช้กันเนาะ <laughs> เก็บลงกล่องไว้ก่อนนะครับ มาดูรอกของเรา เป็นรอบเจ็ดนะครับผม เจ็ดจุดสี่ จะมีเขียนไว้ตรงนี้หน่วงแม่เหล็กนะครับผม สี่เบอร์ ตัวรอกก็ กระชับมือนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับผมเรามาฟังเสียงกันนะครับผมฟังเสียง DC กันเนาะ อ่า ได้ยินไหมครับ อ่าทีนี้เราจะมาทำการแต่งแล้วนะครับผม ก็ซื้อมาแล้วก็แต่งเลย ไม่รีรอนะครับผมอยากสวยก็ต้องแต่งครับผม รอกตัวเก่าที่ผมรีวิวไปนะครับก็ยังใช้งานได้ แค่แป๊บเดียวเองรอกใหม่มาแล้ว นี่ครับผม สำหรับใส่ชิมาโน่นะครับผมที่เขาให้มา อ่า โกเม็กซัสนะครับ ไทเทเนียมแท้ครับตัวนี้ ตรงนี้มีสลัก แบรนด์ไว้ด้วยนะครับโกเม็กซัส มาเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเลยเนาะ วิธีการใส่แขนแต่งก็ง่ายๆครับผมสำหรับ รอกตัวนี้นะครับผมคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดฝาครอบแล้วก็ขันน็อตล็อกออก ขันน็อตออกก่อนเนาะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คงต้องเก็บลงกล่องเลย ตอนขันน็อตตัวนี้ มันจะมีสปริงอยู่ด้านในครับผม มัน มันจะเด้งออกมาเลย ให้ ให้เราเอามือกดนี่ครับ กดสตาร์แดกไว้ แล้วก็คลายน็อต ตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่า แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ถ้า ถ้าเราไม่กดไว้นะครับ มันจะกระเด็นออกมาเลย เดี๋ยวมันจะใส่ยากเนาะ สำหรับมือใหม่ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ตอนใส่แขนแต่งตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีแหวนแถมมาให้นะครับ ยากๆนิดนึงครับผม ทางร้านเขาบอกว่าให้ใส่แหวนตัวที่บางสุดนะครับ นี่ครับผม ใส่พระเอกของเราเข้าไปเลย น็อตล็อกนะครับ เขาจะให้มาสองตัวก็คือมีเกลียวซ้ายกับขวานะครับ ขันเข้าต้องขันด้านซ้ายนะครับผม เป็นเกลียวกลับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่เนาะ อุ้ย กินเกลียวแล้ว อันนี้ต้องระวังนะครับผม เวลาขันเข้าให้ ให้มันอยู่ระดับตรงๆครับผม อย่าให้มันกินเกลียวกันนะครับ ในกล่องของ โกเม็กซัส นะครับ ก็จะมีแถมประแจดาวมานะครับ อันนี้ต้องระวังเลยครับผม ถ้าเราไปตกแล้วก็ถ้าตัวนี้มันคลายออกนะครับ นี่ ถ้าน็อตล็อกมันคลายออกมันจะกระเด็นออกหมดเลย จะยุ่งเลยทีนี้ ก็รอกพวกนี้ไปซ่อมก็ราคาหลายตังค์อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ถือว่างานดีมากเลยครับ เขาเก็บรายละเอียดมาให้ดีมาก ตรงนี้มีลูกปืนทั้งสองด้านเลย ลื่น นี่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อขึ้นมาเลยทีเดียว กับเจ้า Shimano Curado DC นะครับผม จะได้ฟีลลิ่งแบบลื่นยิ่งกว่าเดิมอะครับ อันนี้เป็นของของที่มากับรอกนะครับ เป็นของเดิม มันจะหนืดๆหน่อย เราใส่แขนแต่งเข้าไปแล้ว นี่ บอกเลยครับ ลื่น นี่ มีเสียงชิปด้วย โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวรอกเจ้า Shimano Curado DC นะครับผมพร้อมกับใส่อะไรแต่งเข้าไปเนาะ ก็สวยงามเลยทีเดียวครับผม อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะเอาคันตัวไหนมาใส่กับรอกตัวนี้นะครับผม ไหนๆก็ซื้อรอกใหม่แล้วเนาะ ผมก็ไปสั่งคันใหม่มาอีก รับรองว่าสวยเด็ดไม่แพ้กันเลยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ